Showing off. Don't wanna have to wait tonight.
ครับโอเคคนสองล้อแส้ไหลครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการติดตั้งอ่า ด็อกกิ้ง ด็อกกิ้ง อ่าใส่ตัว Touring ปีใหม่หน่อยนะครับมีจะมีจะมีด็อกกิ้งใส่พิงหลังใส่เล็บหมีแล้วก็ใส่กันล้มอันนี้คลิปนี้ผมทำมาเป็นคลิป สำหรับ ลูกค้าหรือพี่ๆทั้งหลายที่ซื้อรายการของผมไปแล้วเนี่ยสินค้าไปแล้วเนี่ยแล้วใส่กันไม่ถูกต้องนะครับแล้วใส่กันไม่เป็นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับอ่าเอาเอาเริ่มเริ่มเริ่มต้นจากตัวด็อกกิ้งก่อนเลยแล้วกันนะครับด็อกกิ้งเนี่ยในด็อกกิ้งจะมีน็อตมาให้นะครับน็อตมาให้สี่ตัวนะครับจะมีน็อตมาให้สี่ตัวนะครับนี้เราก็เตรียมน็อตเอาไว้ให้เรียบร้อยนะเตรียมน็อตไว้เรียบร้อยทีเนี้ย เวลาเราจะมาใส่สังเกตดูให้ดีนะจะมีลูกยางนะครับดึงออกไปเลย นะดึงดึงลูกยางตัวนี้ออกมานะครับดึงลูกยางมาพอดึงลูกยางมาแล้วเนี่ยอ่าเราก็เอาด็อกกิ้งตัวเนี้ยเนี่ยนะครับสวมเข้าไป มันจะมีน็อตสองรูนะครับเห็นไหมมีน็อตสองรู นะครับ เดี๋ยวผมนิดนึงแล้วก็อันนี้ อ่ะหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะฮะหกเหลี่ยมเบอร์ห้าขันเข้าไปอย่างนี้นะครับขันเข้าไป อ่าแล้วก็น็อตตัวที่สองนะครับน็อตตัวที่สอง เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างโอเคจบ ตัวที่สองนะครับเหมือนกัน ก็สวมไปสวมลงไป สวมลงไป สวม หนึ่ง ตัวที่สองพอเราใส่สองข้างไปเสร็จแล้วก็แค่นี้เองจบละ โอเคแค่นี้จบละนี่ล็อก อ่ะแค่นี้เออง่ายๆเห็นไหม นะครับ ก็ใส่เล็บหมีเรียบร้อยนะครับไอไอตัวนี้ก็จะไปเสียบที่ด้ามโช้คนะครับด้ามโช้คอย่างนี้นะครับแล้วก็มาล็อกที่นี่นะครับล็อกที่นี่ แต่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่สำหรับ พิงหลังแล้วก็ล็อกเหมือนเดิมล็อกเหมือนล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกเหมือนล็อกตัวนี้ทีนี้อ่า เวลาเราจะมาใส่อ่าตอนนี้ก็จบละเรื่องพิงหลังนะครับจบละมาใส่กันล้มกันล้มนะครับกันล้มกันล้มก็จะมีตัวหูช้างหูช้างเราต้องถอดน็อตตัวนี้ออกมา แล้วก็ถอดน็อตตัวนี้ออกมานะครับถอดน็อตตัวนี้ออกมาแล้วก็ถอดน็อตตัวนี้มีสองตัวนะครับต่อสองตัว นะครับดึงของเก่าออกมาแล้วเราก็เอาตัวใหม่เนี่ยเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยหูช้างเนี่ยยึดมาแล้วก็อันนี้เสียบเข้าไป เนี่ยยึดน็อตนะครับ แค่นี้ก็เป็นนั้นว่าจบแล้วเราก็นำกระเป๋ามาแล้วเราก็ล็อกได้ตามปกติ นะครับโอเคครับ